ลูกค้าการตลาดได้ไหม
แน่นมาก
ทุกคนต้องรู้จัก
หนูรู้จักตั้งแต่ก่อนมาด้วยซ้ำจริง
จริงเหรอ แล้วขวดละยี่สิบกรัมนะคะ ตัวนี้จะเป็นขวดสูญญากาศยี่สิบกรัมใช้ได้เดือนกว่าหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้หนึ่งเดือนกว่า
แรงเลยค่ะ
ดูนะ อันนี้หน้าสดฝ้าย อันนี้ฝ้ายล้างหน้าแล้ว เดี๋ยวเราจะท้ากันน้ำให้ดูค่ะ
อะไรเจ๊ถือให้
ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
เอาประมาณนี้โอเค
โอเคค่ะ
คอมเมนต์กันเยอะมาก
เริ่มแล้วทุกคน
คอมเมนต์เยอะมากทุกคน
ใจดีจริงค่ะแม่ตังตัวนี้ใช้แล้วเลิกใช้ตัวอื่นเลยค่ะ
อ่า
มันเลิศมากๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะดีและถูกอย่างนี้โอ้โห
โหดูดิ ดูดิทุกคน
ดูทุกคนล้างให้ดูว่ามันกันน้ำกันเหงื่อ
ได้เลย
จริงหรือเปล่า
ถ้าไม่การจริงน้องฝ้ายไม่ทำนะตั้งแต่ไลฟ์ที่แล้วแล้ว
เออ เอาหน้าจุบูจุบูจุบูเลย
อ๋อ
อันนี้นี่ละละละไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
แล้วตัว
อันนี้สุ่มไป
เออ
เอ้ย
อ่ะเช็ดดูว่าออกไหม
อ่ะเดี๋ยวเช็คให้
พี่เจนุชเช็ดให้ออกไหม เช็ดดู
นะหลายๆคนบอกว่ามีขนเยอะเนี่ยจะติดขนไหมรูขุมขนกว้างจะจะแบบว่าทายากไหมอ่ะดูบอสนะคะบอสเนี่ยคือขนเยอะมาก
ไม่ติดเลย ดูขนตรงนี้สิ
หนวดเยอะมากนะคะ
เดี๋ยวหนูเล็มตรงนี้ให้
และคือมันไม่ติดนะ